ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ เปลี่ยนโอริงของตัวเช็ควาล์วเตา 502 นะฮะ ตัวนี้เป็นเช็ควาล์วตัวใหญ่นะครับผม ก็เราใช้เครื่องมือพิเศษเนี่ยครับ ตัวถอดเช็ควาล์วเนาะ สั่งซื้อได้ ใน Lazada Shopee นะครับ มีครับ ตัวละ1,000 กว่าบาท ถอดออกมาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวยางโอริงตรงนี้นะฮะ ถ้าเตาเก่าๆเนี่ย ถ้าซื้อมาแล้ว เราต้อง ถ้าไม่รั่ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผม หรือ ถ้าจะแบบว่าจะบำรุงรักษาหน่อยก็ เปลี่ยนตัวโอริงตัวนี้ก็ได้นะครับ วิธีตรวจเช็คเนี่ยว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ ให้ดูนะ เราปั๊มลมสูบลมเข้าเตาใช่ไหมครับผม สูบลมเข้าเตาเสร็จแล้วก็เอาน้ำลอง เอาน้ำหยอดในรูนี้นะครับ แล้วดูว่า มันมีฟองอากาศไหมนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมซูมเข้าไม่ได้นะ ถ้ามันมีอากาศ ออกมาจาก ตัวเช็ควาล์วนะครับ แสดงว่าเช็ควาล์วนั้น ค่อนข้างรั่วแล้วนะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนยางโอริง ตัวเช็ควาล์วในส่วนมากมันจะไม่ค่อยเสียนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลูกปืนถอดออกมาแล้วลูกปืนมันติดเราก็เอาพวกโซเน็กอะไรพวกนี้ฉีดหน่อย มันก็ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ โอริงนี่ หาซื้อใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ แต่ของผมนี่ไปซื้อตามร้านขายพวก โอริง ให้ ทางร้านเขาวัดขนาดดูครับ ผมใช้เวอร์เนียร์วัดเนาะ แล้วก็ใส่ โอริงมาให้ เดี๋ยวเราใส่กันเลยครับ ใช้เครื่องมือพิเศษนะของผมใส่เข้าไปแล้ว ก็ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็หมุนไป เสร็จแล้วตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหม ล็อก เสร็จแล้วก็ให้เอาตัวประแจนะครับ ไขอัดเข้าไปนิดหน่อย ไม่ต้องตึงมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเกลียวข้างในมันจะเสียนะ ตัวนี้ผมใช้ประแจเบอร์ 17 มันค่อนข้างหลวมนะ เอาเหรียญ ยัดไปนิดนึง ก็ไขครับ พอตึงมือนะ ตึงมือแล้วก็พอละ โอเค แล้วก็ถอดออกครับ เสร็จแล้วก็ให้ลองอัดลมเข้าไปดูเนาะ แล้วก็เอาน้ำหยอดใส่ลงไปนะครับ ถ้ามีฟองอากาศแสดงว่ารั่วนะครับผม แต่ถ้าไม่มีฟองอากาศ หรือว่าฟองอากาศออกมาแค่เม็ด 2 เม็ด มันก็ถือว่าปกตินะครับผม ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับผม ที่ติดตามรับชม